เข้าครัวอีกแล้วนะคะ ไข่เจียวนะคะไข่เจียวนะคะ วันนี้ทอดไข่นะคะ สูตรมาดามเองนะคะ เพื่อนๆสูตรเราเองนะคะ แซ่บเวอร์นะคะ เอ็นสูตรมาดามเองนะคะ ใส่เสมอนะคะใส่เสมอนะคะ แซ่บเวอร์นะคะ นางงามทอดไข่นะคะ เอารสไหนดีคะแซ่บนะคะ ไข่นะคะไข่ไก่นะคะ คนหิวก็หิวนะคะคนทอดมีแต่เล่นนะคะ สูตรมาดามเองนะคะเพื่อนๆทักทายนะคะ เอ็น มะเขือเทศนะคะแล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะแล้วก็ ปูอัดนะคะแล้วก็กระเทียมนะคะ แซ่บเวอร์ ตบมือเหยาะเหยาะ สูตรมาดามเองนะคะ บอกไว้ก่อน สูตรมาดามเองนะคะสั่งได้นะคะ วันนี้นะคะเมนูเกิดนะคะ เมนูเกิดนะคะบอกไว้ก่อนแซ่บนะคะ ทอดไข่แล้วก็ดองผักกระเทียมด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาดองกระเทียมด้วยนะคะ กระเทียมดองนะคะมันเกิดลูกนะคะเกิดใบนะคะแต่ดองกระเทียมนะคะ เนาะ กระเทียมมันเกิดใบนะคะ ดองแซ่บพี่น้องเอ้ยดูนะคะ กระเทียมนะคะ แซ่บเวอร์นะคะหอม คั่นส้มดองกระเทียมพี่น้องกระเทียมเกิดลูกแล้วนะคะเกิดรากเลยนะคะกระเทียมเกิดรากพี่น้องเอ้ยเกิดต้นน้อยๆนะคะ แซ่บนะคะพี่น้องแซ่บหัวกระเทียมใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย แล้วก็เราก็จะมาดองกินนะ สั่งได้นะคะ ได้และมากินด้วยกันเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มีซั่วด้วยนะคะผัดหมี่ซั่วด้วยนะคะ เมนูวันนี้ด้วยนะคะผัดหมี่ซั่วนะคะเห็ดหอมด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ทานง่ายๆกินง่ายๆนะคะ ขนอหมูนะคะ2ก้อน ก็จัดไปนะคะ ทำไมมันก้อนเล็กๆเมื่อก่อนอัดแน่นมากเลยนะคะตอนนี้ใส่บ่ได้พี่น้องก้อนนึงมีแต่ก้อนน้อยๆ แค่พี่น้อง เอ๊ะพี่น้องมันเป็นคือมาเห็ดหน่อยทั้งแน่แต่ตะกี้บ่ ขนอมันขี่โกงพี่น้อง เมื่อก่อนมีแต่ เห็ดหอมด้วยนะคะต้มเห็ดหอม ใส่เห็ดหอมด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย เอากินน้ำนัวๆใส่นะคะต้มหมี่ซั่วนะคะ ต้มแบบผัดหมี่แบบสูตรมาดามเองนะบอกไว้ก่อน สีสันไม่ค่อยสวยเลยนะคะวันนี้ไฟมันแรงนะคะแต่รสชาตินัวพี่น้องหอม หอมนัวมากนะคะ ไฟอ่อนนะคะ อันนี้ก็ต้มมีซั่วพี่น้องต้มมีซั่วนะคะ ผัดต้มมีซั่วนะคะจะผัดมีซั่วเด้อพี่น้องเด้อใส่เห็ดหอมนะคะ ใส่เห็ดหอมนะคะ อยู่ง่ายๆกินง่ายๆนะคะ วันนี้คุณป๋าเราก็ไม่สบายด้วย มาดามพี่อยู่บ้านนะคะน้องๆอยู่บ้านแบบสวยๆนะคะ กินอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้อ้วนขึ้นมาแล้วนะคะ ตั้ง3กิโลแล้วนะคะ55กิโลแล้วนะคะ บอกไว้ก่อน55กิโลแล้วนะคะ นะคะ ต้มใส่คนอร์ใส่รสดีน้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็มาผัดนะคะ แซ่บมาก สูตรเราเองนะคะ อยากได้หลังไมค์ได้นะคะ สูตรมาดามเองนะคะ น่าทานไหมเอ่ยน่าทานไหมเอ่ย หอม รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เขย่าเขย่าเขย่าก่อนทานนะคะเขย่าเขย่าเขย่าก่อนทานนะคะ ไข่เราเองนะคะ เวอร์มาก อย่างนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวเหยาะๆ แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ ให้คุณป๋าพี่น้อง คุณป๋านะคะ คุณป๋าเราไม่ค่อยสบาย เราก็ทำให้คุณป๋าเป็นคำๆไว้นะคะข้าวเหนียวเป็นคำๆเด้อกินกับไข่เด้อพี่น้อง ทอดไข่ ทอดไข่ข้าวเหนียวกินแบบบ้านเฮาเลยพี่น้องมาดามกินง่ายอยู่ง่ายนะคะ แล้วก็ คุณป๋าก็เช่นกันนะคะเฮาเฮ็ดหยังให้กินก็กินเบิดพี่น้องข้าวก็เย็นๆข้าวเย็นๆนะคะเฮ็ดเป็นคำๆพี่น้องเอ้ย กินกับไข่แล้วบ่สบายแล้วก็สิหายนะคะ คุณป้าตาแดงคุณป๋าตาแดงนะพี่น้อง บ่สบายตาแดงพี่น้อง นี่มันเป็นโคโรนาพะนะว่า สั่นว่า แล้วก็ตื่นเนาะ เสร็จแล้วนะคะ โอเคนะคะ โอเคนะคะโชว์ให้ดูก่อน น่าทานไหมเอ่ย น่าทานไหมเอ่ย ข้าวเหนียวแล้วก็ไข่นะคะ โอเคนะคะ สั่งได้นะคะ อร่อยมากนะคะบอกไว้ก่อน สูตรมาดามเองนะ แซ่บเวอร์นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ากดติดตามนะคะวันนี้ทางช่อง YouTube นะคะมริจันสืบมา มริจันลันลานะคะ ไล่สาระพี่น้องช่องมาดามวัน มาดามวันลันลาสารคามอินโนเวนะคะ ไร้สาระนะคะ แต่ดูชัดๆก็มีสาระนะคะบ๊ายบายรักนะ อย่าลืมทานข้าวกันนะคะ รักทุกคนนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ โคโรนามีทั่วโลกนะคะตอนนี้นะคะ ประเทศนอร์เวย์ก็เยอะ แล้วก็ไทยแลนด์ก็เยอะนะคะ บ๊ายบาย